ก็กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่โลกโซเชียลต่างถกเถียงกันหนักมากสำหรับกรณีคลิปคู่จิ้นสุดฮอตหลิงหลิงคองกับออมกรณ์นภัสที่เป็นช่วงที่ต้องถ่ายภาพรวมกัน และมีสตาฟทีมงานดันหลิงหลิงออกไปจากเฟรม แล้วตัวหลิงหลิงก็ดันไปกระทบกับออมทำให้เสียหลักกันทั้งคู่ หลังจากนั้นออมก็ใช้สายตาที่ดูเหมือนเป็นการมองแรง ด้านชาวเน็ตเห็นคลิปก็เสียงแตกเลยสิคะ ต่างคอมเมนต์แบ่งเป็นสองฝั่ง แต่จะหนักไปทางวิพากษ์วิจารณ์มากกว่า กระแสด้านลบก็มองว่าทำไมสาวออมต้องมองแรงขนาดนั้น พี่สตาฟเขาทำตามหน้าที่ ซึ่งบางส่วนก็คอมเมนต์ต่างว่าพี่สตาฟผลักน้องแรงเกินไป ควรใช้คำพูดจะดีกว่า เหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติกัน และแอดก็ไปสะดุดตาคอมเมนต์ชาวเน็ตรายหนึ่งที่บอกว่าจริงๆมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่สตาฟจะย้ายตำแหน่งหลิงหลิงกับออม ซ้ำๆสองสาวก็พยายามขยับตำแหน่งที่สตาฟจัดให้เป๊ะๆก็ยังพยายามย้ายพวกเธออีก งานนี้สายสืบสายเผือกอย่างแอดมินก็ต้องไปตามเลยสิคะว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่า แอดจึงได้ไปหาคลิปเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ซึ่งดูจากคลิปแล้วสตาฟก็ย้ายหลิงออมไปมาจริงๆแหละค่ะ และจังหวะสุดท้ายก็คือเหมือนจัดตำแหน่งให้หลิงกับออมหลุดเฟรมไกลๆไปเลย